พืนพี่แม่งลืมใส่ลูกว่อะอ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดานเมเย็นแล้ววันนี้เราก็กล่าบไปกันแกับเกมพับจีในตำนานของพวกเรานะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเล่นพับจีในรอบ1 ปีเต็มกันเลยทีเดียวทุกคนนานมากๆเลยนะแล้วเราก็จะมาเทสดูนะว่าฝีมือของพวกผมเนี่ยมันจะหายไปมากขนาดไหนและในวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับโอ้ยสดคู่หูสุดอึนเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือความไก่กาอารเล่ของพวกผมนะซึ่งมันจะมีความฮาขนาดไหนเนี่ยเราก็มาเชิญรับชมกันในเกมนได้เลยไปพร้อมละรอบนี้พร้อมมะไรก็ได้อย่าอย่าอย่าพร้อมตายนะเพื่อนมีสองคนคนหนึ่งมั้

แบงมาช่วยกูทลายดิเดี๋ยวจะตายก่อนเดี๋ยวกูสไลด์ยิงมันเออเนี่ยเนี้ยเนี้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมันตายมันตายอืมเอาเรื่องอือมึงอยู่ไหนกูเก็บชิปกูนอนกูยิงนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดจิตได้ปะไม่ใช่ทางนั้นแบงค์ทางนี้เออทางนั้นแหละไอ้หลังรถนั่นแหละเออนั่นแหละตรงตรงซากรถนั่นแหละแถวนั้นละระวังด้วยนั่นแหละนั่นนั่นนั่นซากสีรถสีแดงๆนะนั่นนั่นไหนรับเล่นแบงเลย โอ้ยไม่ได้เก่งกูอีกแม่งไอ้เหี้ยเราไม่ค่อยได้เล่นว่ะแบงค์จิ๊บโอ้โหได้สู้เลยเหรอเนี่ยแบงค์บทนี้แม่งไอ้เหี้ยได้กลยุทธ์ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ละกลยุทธ์นี้คือต้องสู้โอเคกลยุทธ์สู้ไอ้เหชนแมนคุณลงผิดด้านปะกูก็ลงผิดด้านเหมือนกันแล้วก็อืมไม่ได้แล้วถ่ายมึงเข้าบ้านแล้วมึงโดนแล้วนะโดนโซลิงซิงเกิลสเตอร์ลุตมึงพูดอะไรกับึงเนี่ยแม่งจะทำให้กูสับสนดีวะเ้ย อ๋ออ๊ยอ้อยอ้ยอ้ยยิงมันเฮ้ยยิงบบาเฮ้ยแบงกูขอโทษแบงกูยิงไม่โดนแล้วมือกูก็ติดไอ้ตรงไอไอไอ้มราวบันไดยิงไม่ได้ก่อนเดิมก็ต้องรู้ใช่ไหมอือปกติปกติทำเหมือนที่ทำทุกๆครั้งก็เลยทุกๆครั้งเลย

แบงไอ้เทียกรยุทธแบงขี้แตกเลยบ้าบ้าเอาไงต่อแบงค์กูต้องชุบมึงไหมลองดูไหมลองดูก็ได้รถไฟไหมแล้วว่ะควันเดียวยิ่วแบงค์เฮ้ยโดนแน่มึงโดนแน่ไม่ใจเย็นๆกูได้อยู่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 ไม่ไม่ไม่ใช่ทางนี้ฉายมันมึงมันมันมันอยู่หลังมึงมันอยู่หลังมึงรู้แล้วมันมีสองที่มันมีสองที่ไอพี่เล็กโอ้โหมันมีสองที่แบง มันมีสองตีอย่าดูเปิดจดท,ทําขวดเลยเนี่ยกูยังไม่ได้ยิงใครเลยงานนี้แม่งมีตุ๋ยนุยแน่นอนงานนี้แม่งอนเหี้ยไม่มันกันเราหรอวะโอเคโอเคอยู่อาคารนี้ฮึโดนนี่ หนึ่งคิวเป็นหนึ่งคิวหนึ่งคิวละเพื่อนคนคนเดียวใช่ไหมมันมีคนเดียวใช่ไหมมันมันมันหาแค่สามศพมันมันมันอาจจะมีน็อกอยู่เก็บรูปไปวก่อนโอเคยังพอได้อยู่ โอ้้โหไอวยู okay, so ่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันดักกุกูจะฆ่ามันมันตายไปแล้วเองนะตายแล้วเหรอโอ้ยเจาะแล้วอ็มมันดักพึ่งไอโซเจอละโอ้โหโดนไหมโดนหนึ่งนัดตรงนั้นตรงนั้นหลังหลังนั้นมันมันวิ่งมาอ้อมอีกทางนึงละหลังบ้านนู้นเลยแบงค์มาร์กเหลืองเลยตรงนั้นเลยกูจะลุยนะแบงค์ ที่ว่ามึงโอ้โหมึงล <TALIESIN> yeah. ุยคนเดียวนี่หว่าอืมถ้ามึงลุยนี่กูวิ่งเลยนะเข้าเลยนะออกเลยเปล่าเื่อเพื่อนลุยอะเพื่อนลุยอะลุยเลยอะปลาควันว่ะแล้วมาอยู่ตรงควันนี่วิ่งกัเปล่าวิ่งละสมทบล่ะออกประตูหลังนี่ว่าตรงไหนวะโดนโดนโดนหนึ่งดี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 ค่อยยิงค่อยยิง ระเบิดโอ้ยมันแฟบโอ้ยเป็นเออเป็นเออเบิชี่ยเยยิงไม่ทันมาแบงกูอยู่หลังมันนะเชี่ยเอกูแม่งควันควันเกินไปยิงไม่ได้โอ้ยแบงก์โคนเอาอะนกโดนนกเปล่าเออตายเลยตายเลยตายเลยเหรอโอ้ยเจ๋วเลยตายเลยโอ้ยเยี่ยพวกเราแม่งโคตรเอาอะเลต้าเอือนี่คือ เฮ้ยแบงค์แบงค์กูได้ยินอือกูได้ยินอือติดติดรถอยู่ยิงเลยฮะอ่าหลับเลยหลับเลยมีอยู่หลังรถหลังรถฮะไอเอาแฟนไปกินปให้ดีนะบุกบุกเลยบุกไปล้วยิงยิงกวนให้หน่อยยิงกดนให้หน่อยยิงกวนให้หน่อยโอ้ยแบงค์ใกล้ตายแล้วชิบหายละ แบงค์จริงจริงเราให้รูกบอลหน่อยเออดีดีดีทำดีทำดีเฮ้ยแบงค์ลองรถทับกูลองรถทับกูเยอเลยเอะรถทับกูไว้เฮ้ยแบงค์มึงไปจมกูในในในหมู่บ้านมีนี่อยู่โอเคสิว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 สบายสบายสบายเดี๋ยวไปเจอกันในวงนะเพื่อน ได้ไดไดโอเคหาที่ทิไทยหาที่หลบไปดีแล้วกันแต่มึงอาจจะต้องมึงอาจจะต้องหาที่พวกบ้านอะไรให้คูด้วยวะสิบวิคูมาว่ะแบงค์โอ้สิบวิเลยโอ้ยอ่ะแย่ละมีคนเต็มเลยวะ่ะกูว่าคุณน่าจะสูริงมันแน่นอนมึงข,ขับรถข้า,สามสะพานมาให้ได้แบงค์กูจะ กูจะขี่รถชนมันแล้วก็จะขี่ไปแบงแบงมั้งกูกูมามามักเหลืองมักเหลืองพยายามมา<ะ>ัดกูนหน่อยทีเดียวเลยวะกูบอกว่าให้มึงอย่าไปชนแต่เฮ้ยกูสาบานแล้วเนี่ยไม,ไม่มาทำไมมันยิงกูทีเดียวตายเลยอ่ะมันเกินไปไเอ้ยเนี่ยสุดท้ายแล้วกูก็เลยคนเดียวเนี่ยมันขี้โก้ยัยมึงคนหาเลยจะยิงนัดเดียวกูตายเลย กูยอยู่ในรถนะเว้ยเ,เอาเอามึงโดนยิงละมีแบบสไลด์ลูกหินบาดตูตายไหมเอางี้ไหมแล้วมันจะจบไปเ,เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนี่วะเนี่ยกูได้รถแล้วเนี่ยดูกูพามึงแชมป์ใจเย็นเวนะ <laughs> นวนวโดูรถไฟ โดนรถไฟไหม้แมงหอยทับตายรถแม่งไอ้เ <Pract> ห <ic> ี้ยแม่งไหลไหลเวนมาแล้แวแบนในเมื่อม,มันถึงเวลานี้แล้วกูก็จะไม่เกรงใจละซ้ายขวาหน้าหลังโอ้ยขาดแอร์ดรอปไปเลยโอ้ยกร,ระสุนเดี๋ยว้ารถคว้า เ้มันยิงแม่นเกินไอ้พวกเนี้ยทุบโอ้โหดูดีทางซ้ายมือเนี่ยดูควันไฟเต็มเลยเอ้าขึ้นสะโขบดิแบนตมก็มีเ้ยกูขึ้นสะโขบไม่ได้ไอ้แบนงกูขึ้นสะโขบไม่ได้บอกแล้วมึงโดนพวกไอ้คนมีอาคมมาปืนปืนกูขึ้นสะโขบไม่ได้มึงเห็นใช่ไหมว่ากูพยายามจะยิงมก กูคือสังคมไม <ป S> ่แตก, <ไป S 2> กมาเนี่ย <c oughs> มึงสู้กับเสือไอ้ไ <c> อ <oughs> ้แบงค์กู <c oughs> โดนแบงคไอ้เงี้ยพลังสายเวทมะ <c oughs> ก็จบลงไปแล้วนะฝับเกมพับจีในวันนี้เป็นยังไงกันมากับสรับการเล่นพับจีในรอบหนึ่งปีของพวกผมเนี่ยบอกว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้รับความสนุกความเฮฮาไปไม่มากกันน้อยแล้วนะและสำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมถึงตรงนี้ผมก็ขอขอบพวกคุณขอบพระทัยจากใจจริงเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยฝากคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามวยนะครับฝับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้ยแย่แล้วใช่แย่เชี่ยกูจะลอยไปเนี่ยขันหลังขันหลังพูดแบงค์มันมีเรือมาแบงค์เรือขันหลังเฮ้ยเลยกูน็อกแต่กูก็ว่ายน้ำได้อยู่เฮ้ยแบงค์อยู่เฉยอยู่เฉยกูชุบนะโอ้ไม่ได้วะได้เหรอกูชุบกูชุบกูได้นะแต่แต่มันอันนี้ว่ะแบงค์เฮ้ยมีเรือไหมเรือไปแล้ว

哎呀！<laughs>